Genesis บทที่สาม งูนั้นเป็นสัตว์เจ้าเล่ห์กว่าบรรดาสัตว์ป่าที่พระยะโฮวาห์พระเจ้าได้ทรงสร้างไว้ งูจึงถามหญิงนั้นว่า จริงหรือที่พระเจ้าตรัสห้ามว่า พวกเจ้าอย่ากินต้นไม้ทุกชนิดในสวนนี้ หญิงนั้นจึงพูดกับงูว่า ผลไม้ในสวนนี้เรากินได้ทั้งหมด เว้นแต่ผลไม้ต้นที่อยู่กลางสวนนั้น พระเจ้าตรัสห้ามว่า อย่ากินหรือถูกต้องเลย เกรงว่าจะตาย งูจึงพูดกับหญิงนั้นว่า พวกเจ้าจะไม่ตายจริงหรอก เพราะพระเจ้าทรงทราบอยู่ว่า เจ้ากินผลไม้นั้นเข้าไปวันใด ตาของเจ้าจะเปิดออกในวันนั้น แล้วเจ้าจะรู้จักความดีและชั่วเหมือนกับพระเจ้า เมื่อหญิงนั้นเห็นว่าผลไม้ต้นนั้นดีสำหรับเป็นอาหารและงามน่าดูด้วย ทั้งเป็นผลไม้ที่พึงปรารถนาให้มีปัญญาขึ้น จึงเก็บผลไม้นั้นมา กินเข้าไป และส่งให้สามีที่อยู่ด้วยกันกับเธอ และสามีของเธอก็ได้กินด้วย ตาของเขาทั้งสองก็ถูกเปิดออก จึงรู้ว่าเปลือยกายอยู่ แล้วจึงเอาใบมะเดื่อมากรัดเป็นเครื่องปกปิดตัวไว้ เมื่อมีลมเย็นพัดมา ในวันนั้นเขาทั้งสองได้ยินเสียงของพระยะโฮวาห์พระเจ้าเสด็จดำเนินอยู่ในสวน ชายคนนั้นกับภรรยาก็หลบไปซ่อนตัวอยู่ใต้ต้นไม้ในสวนนั้น ให้พ้นจากพระพักตร์พระยะโฮวาห์พระเจ้า พระยะโฮวาห์พระเจ้าได้ทรงเรียกชายนั้น และตรัสแก่เขาว่า เจ้าอยู่ที่ไหน ชายนั้นทูลว่า ข้าพเจ้าได้ยินพระสุรเสียงพระองค์ในสวน ก็กลัว เพราะเปลือยกายอยู่ จึงได้ซ่อนตัวเสีย พระยะโฮวาห์พระเจ้าจึงตรัสว่า ใครบอกเจ้าว่าเจ้าเปลือยกายอยู่ เจ้ากินผลไม้ที่เราสั่งว่าอย่ากินนั้นแล้วหรือ ชายนั้นทูลว่า หญิงที่พระองค์ประทานให้อยู่กินกับข้าพเจ้านั้น ได้ให้ผลไม้นั้นแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจึงได้กินเข้าไป พระยะโฮวาห์พระเจ้าตรัสถามหญิงว่า เจ้าได้ทำอะไรลงไป หญิงนั้นทูลว่า งูล่อลวงข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจึงได้กินเข้าไป พระยะโฮวาห์พระเจ้าจึงตรัสแก่งูว่า เพราะเหตุที่เจ้ากระทำเช่นนี้ เจ้าจึงเป็นที่สาปแช่งมากกว่าสัตว์ใช้และสัตว์ป่าทั้งปวง เจ้าจะต้องเลื้อยไปด้วยท้อง จะต้องกินผงคลีดินจนตลอดชีวิต เราจะทำให้เจ้ากับหญิงนี้ ทั้งเชื้อสายของเจ้ากับเชื้อสายของเราเป็นศัตรูกัน เชื้อสายของหญิงจะทำให้หัวของเจ้าฟกช้ำ และเจ้าจะทำให้ส้นเท้าของเขาฟกช้ำ พระองค์ตรัสแก่หญิงนั้นว่า เราจะเพิ่มความทุกข์ลำบากมากขึ้นในกาลเมื่อเจ้าตั้งครรภ์และเมื่อคลอดบุตร เจ้าจะมีความปรารถนาต่อสามี และเขาจะบังคับบัญชาเจ้า พระองค์จึงตรัสแก่อาดามว่า เพราะเหตุเจ้าได้เชื่อฟังถ้อยคำของภรรยา แล้วกินผลไม้ที่เราสั่งไว้ว่าอย่ากินนั้น แผ่นดินจึงต้องถูกสาปแช่งเพราะตัวเจ้า เจ้าจะต้องหากินที่แผ่นดินด้วยการตรากตรำชั่วชีวิต แผ่นดินจะงอกต้นหนามและหญ้าหนามให้แก่เจ้า และเจ้าจะกินผักที่ทุ่งนา เจ้าจะหากินด้วยเหงื่อไหลอาบหน้ากว่าเจ้าจะกลับเป็นดิน เพราะเจ้าออกมาจากดิน เจ้าเป็นแค่ผงคลีดิน และจะต้องกลับคืนเป็นผงคลีดินอีก ชายนั้นก็เรียกชื่อภรรยาของตนว่า เอวา เพราะนางเป็นมารดาของบรรดาชนที่มีชีวิต พระยะโฮวาห์พระเจ้าได้ทรงทำเสื้อด้วยหนังสัตว์ ให้อาดามกับภรรยา สวมปกปิดกายของเขา แล้วพระยะโฮวาห์พระเจ้าตรัสว่า ดูเถิดมนุษย์นั้นเป็นผู้ที่รู้จักความดีและชั่ว เหมือนกับเราแล้ว บัดนี้เกรงว่าเขาจะยื่นมือเด็ดผลของต้นไม้แห่งชีวิต กินเข้าไป ทำให้มีชีวิตดำรงอยู่นิรันดร์ เหตุฉะนั้น พระยะโฮวาห์พระเจ้าจึงทรงส่งเขาออกไปจากสวนเอเดน ให้ไปไถหว่านบนดินที่ตัวเขาได้บังเกิดออกมาจากนั้น เมื่อไล่ชายนั้นออกไปแล้ว พระองค์ทรงตั้งคารูบีมไว้ข้างทิศตะวันออกของสวนเอเดน และตั้งกระบี่เพลิงอันหนึ่งซึ่งหมุนได้รอบทิศ เพื่อเฝ้าทางที่จะเข้าไปถึงต้นไม้แห่งชีวิตนั้น